สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนัทนะคะ เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ปัจจุบันอายุ 43 นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือทำงานเป็น เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมของ บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ในลักษณะงานบริษัทอ่ะหลายๆบริษัทจะเป็นเหมือนกันหมด เพราะว่าเขามีการจ้างพนักงานออกนะคะ ซึ่งตัวของนัทเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่โดนบริษัทจ้างออกนะคะ และจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัวเองเข้ามา ในส่วนของโรงเรียนนวดแผนไทยนะคะ คิดว่าตัวเองอายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าอาชีพถ้าไปทำงานบริษัทอีก มันก็จะทำได้ไม่นานนะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวบริษัทเขาก็ต้องมีการจ้างออกอีกนะคะ ก็เลยคิดว่า งานนวดนะคะน่าจะเป็นอาชีพที่ ทำให้เราเนี่ยเข้ามาเรียนแล้วก็มันจะเป็นวิชาที่ติดตัวนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปหาเลี้ยงนะคะ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ ก็เลยลองมาเรียนดูนะคะ ได้เข้าไปดูนะคะ ศึกษาหลายๆโรงเรียนนะคะ จากใน Facebook อินเทอร์เน็ต แต่สุดท้ายก็เลือกโรงเรียนปานินวดแผนไทยพัทยา เพราะว่าดูแล้วโรงเรียนของปานินวดแผนไทยพัทยานะคะ เป็นคือจากที่เข้าไปดูแล้วก็ดูรุ่นพี่หลายๆคนทำให้รู้สึกว่าโรงเรียนนี้น่าเข้ามาเรียน ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ แต่พอมาแล้วอ่ะรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจไม่ผิด เพราะว่าโรงเรียนปานิสปานวดแผนไทยที่พัทยา มีเพื่อนๆนะคะ นักเรียนเนี่ยนะคะมาจากหลายที่เลย แต่ทุกคนน่ารักมากและที่สำคัญนะคะ คุณครูเนี่ยใจดีทุกคนเลย สอนน่ะเป็นกันเองมาก อันไหนที่เราไม่เข้าใจเนี่ยสามารถถามครูได้ตลอดเลย ถึงแม้ว่าเราจะเรียนผ่านไปแล้ว แล้วเรากลับมาทบทวนจะไม่ได้ก็ถามครู ครูก็ยินดีที่จะอธิบายแล้วก็เข้ามาทบทวนให้นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ1 เดือนเนี่ยที่อยู่ที่นี่มานะคะ รู้สึกอบอุ่นนะคะ ทั้งคุณครูและก็เพื่อนรู้สึกว่าถ้าใครที่อยากเรียนนวดเนี่ยนะคะ ก็อยากแนะนำให้มาที่โรงเรียนปานิสปานวดแผนไทยของพัทยา เพราะว่าที่นี่นะคะ บรรยากาศการเรียนการสอนนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าจบไปแล้วอ่ะไม่อยากจะจากโรงเรียนไปเลยค่ะ